สวัสดีครับ ในทุกๆวันที่เราดูรายการโทรทัศน์นะครับ ภาพจากรายการโทรทัศน์ หรือคลิปที่ถูกเผยแพร่ทางคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่กระทั่งภาพที่ผมกำลังถูกบันทึกอยู่ณขณะนี้ นั่นก็คือภาพวิดีทัศน์ที่เรียกว่าภาพเคลื่อนไหว และก็เป็นพื้นฐานนะครับในการนำมาใช้กับสื่อต่างๆครับ และกว่าจะมาเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ณขณะนี้ กล้องวิดีโอมีการทำงานอย่างไร และหากจะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งนะครับ เราจะพิจารณาจากอะไร ไปดูกันนะครับว่ากล้องวิดีโอเขาพัฒนาการมาได้อย่างไรครับ ประวัติการคิดค้นของกล้องวิดีโอนั้น ได้เริ่มต้นมาจากเครื่องบันทึกภาพวิดีโอขนาดใหญ่โตนี้ และพัฒนาต่อเนื่องมาสู่กล้องวิดีโอเหมือนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน โดยเริ่มต้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เมื่อมีการจัดงานประชุมของสมาคมวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติที่ชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในที่ประชุมนั้น พวกเขาได้เปิดเผยเป็นครั้งแรกว่า เขาสามารถบันทึกภาพลงบนเส้นเทปได้แล้ว โดยมีชื่อเรียกว่า Video Tape Recording เครื่องบันทึกวิดีโอเทป Recording นี้ ส่วนใหญ่แล้วมักมีไว้ใช้สำหรับห้องส่งของสถานีโทรทัศน์เท่านั้น โดยจะทำงานร่วมกันกับกล้องถ่ายวิดีโอชนิดหลอดภาพ อยู่บนขาตั้งสามขา ไทรพอด ทำหน้าที่รับสัญญาณภาพ เข้ามาแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วส่งต่อผ่านสายเคเบิลไปเข้าเครื่องบันทึกวิดีโอเทป เพื่อบันทึกสัญญาณลงบนเส้นเทปที่มีความกว้างขนาด สอง นิ้ว และหากต้องการบันทึกรายการนอกสถานที่ ก็จะใช้รถบรรทุกขนอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ออกไปทำงาน เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างนั้นมีขนาดใหญ่ หลังจากที่เรารู้ประวัติความเป็นมาของกล้องวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับกล้องวิดีโอประเภทต่างๆกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมจะมาติดต่อเรื่องกล้องวิดีโอครับ
ครับผมรบกวนคุณผู้ชายติดต่อด้านโน้นเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชม และที่นี่นะครับก็เป็นที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับกล้องวิดีโอ เราไปดูกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้กล้องวิดีโอเขาได้พัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว ไปกันเลยครับ เรามาค่อยๆทำความรู้จักกับกล้องวิดีโอกันครับคุณผู้ชม เริ่มจากกล้องวิดีโอระดับมืออาชีพ Professional Camcorder เป็นกล้องคุณภาพสูงและความคมชัดสูงกว่า ใช้สำหรับงานถ่ายทำวิดีโอและผลิตงานวิดีโอ ตัวเครื่องมักมีขนาดใหญ่ กล้องวิดีโอระดับสถานีโทรทัศน์ Broadcast Camera เป็นกล้องที่ใช้สำหรับงานผลิตรายการโทรทัศน์ เพื่อส่งออกอากาศเป็นส่วนใหญ่ ราคาจะสูงมากกว่ากล้องระดับ Professional มาก และคุณภาพความคมชัดสูง เนื่องจากต้องใช้สำหรับงานออกอากาศและผลิตรายการโทรทัศน์โดยเฉพาะ กล้องวิดีโออีกประเภทหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือกล้อง Handycam ครับที่เราใช้อยู่ทั่วๆไป แต่มักจะมีคำถามเสมอนะครับว่าถ้าจะเลือกซื้อกล้องวิดีโอสักตัวหนึ่งเราจะต้องเลือกแบบไหนที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ดีที่สุด ในช่วงต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับวิธีการเลือกซื้อกล้อง สิ่งที่เราควรรู้โดยเฉพาะข้อมูลของกล้อง หรือข้อมูลจำเพาะว่าเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยครับ สิ่งแรกที่เราควรรู้ไว้ก็คือเรื่องของการบันทึก โดยในปัจจุบันการบันทึกภาพในกล้องวิดีโอที่เป็นที่นิยมก็คือการบันทึกลง Memory Card ครับ คราวนี้เรามาศึกษาอุปกรณ์สำคัญอีกชนิดหนึ่งคือ Image Device ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เกิดภาพเพื่อไปบันทึกลงบนตัวบันทึก โดยแปลค่าจากแสงที่ลอดผ่านเลนส์เข้าไปในกล้องให้เป็นกระแสไฟฟ้า และไปเข้าขั้นตอนการเข้ารหัส บีบอัดสารพัดจนกลายเป็นไฟล์ดิจิตอล แล้วบันทึกลงตัวบันทึกจึงถูกเรียกว่า Image Device หรืออุปกรณ์ที่ทำให้เกิดภาพ ซึ่งมีไม่กี่รูปแบบที่นิยมใช้ในการสร้างไฟล์ดิจิตอล และที่นิยมใช้กับกล้องวิดีโอมากที่สุดคือ ซี ซี ดี Charge Coupled Device พูดง่ายๆว่า ซี ซี ดี คือการสร้างแสงสีด้วยวิธีเลียนแบบธรรมชาติของตาคน นอกจาก ซี ซี ดี แล้ว อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดภาพอีกชนิดหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมจากผู้ผลิตกล้องดิจิตอลวิดีโอหลายๆราย นั่นก็คือ ซี มอส ครับ ซี มอส ย่อมาจาก Complementary Metal Oxide Semiconductor ซี มอส นั้นเป็นการดัดแปลงนำเทคโนโลยีไมโครชิปที่มีใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์มาดัดแปลงให้เป็นตัวแปลงแสงให้เป็นกระแสไฟฟ้า เช่นเดียวกับ ซี ซี ดี ซึ่งทำให้ลดต้นทุนในการผลิต และการพัฒนาลงไปได้มาก ซึ่งหน้าที่การทำงานของ ซี มอส ก็จะช่วยให้ระบบการบันทึกภาพทำได้อย่างรวดเร็วขึ้น โดยที่แต่ละส่วนของเซลล์ที่รับสัญญาณแสง จะมีหน่วยความจำ Buffer Amplifier อยู่ในแต่ละเซลล์ ซึ่งจะช่วยทำให้สามารถระบุและอ่านค่าได้อย่างแม่นยำในแต่ละหน่วยของเซลล์ การขยายสัญญาณ การส่งถ่ายข้อมูล ก็จะมีประสิทธิภาพขึ้น ต่อมาคือเรื่องเลนส์ครับ โดยทั่วไปแล้วจะแบ่งช่วงของเลนส์เป็น สาม ช่วง คือ มุมกว้าง wide angle มาตรฐาน normal และมุมแคบ telephoto ขึ้นอยู่กับระยะโฟกัสของเลนส์แต่ละชนิด ซึ่งก็จะทำให้กำหนดได้คร่าวๆ ว่าตั้งแต่ราวๆ สี่สิบ มิลลิเมตรลงไป จะถือเป็นช่วงมุมกว้าง เช่น สามสิบห้า มิลลิเมตร ยี่สิบ มิลลิเมตร แปด มิลลิเมตร ช่วง สี่สิบถึงหกสิบ มิลลิเมตร ก็จะถือเป็นช่วงมาตรฐาน เช่น สี่สิบ มิลลิเมตร ห้าสิบ มิลลิเมตร หกสิบ มิลลิเมตร และที่มากกว่า หกสิบ มิลลิเมตร ก็จะเป็นช่วงมุมแคบ เช่น แปดสิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งร้อย มิลลิเมตร สามร้อย มิลลิเมตร หกร้อย มิลลิเมตร อีกทั้งยังมีวิธีการแบ่งเลนส์ออกเป็นสองกลุ่มได้ด้วย คือ เลนส์ซูม หมายถึง เลนส์ที่สามารถปรับความยาวโฟกัสได้ และอีกประเภทนิยมเรียกว่า เลนส์ prime หรือเลนส์ fix คือ เลนส์ที่ไม่สามารถปรับความยาวโฟกัสได้นั่นเอง การซูมภาพ ระบบการซูมภาพในกล้องวิดีโอทำให้เราไม่ต้องเดินเข้าออกระหว่างถ่ายภาพ เพื่อได้มุมที่กว้างหรือแคบกว่าเดิม เพราะระบบการซูมภาพจะช่วยดึงให้วัตถุที่อยู่ไกลๆ ใกล้เข้ามา เรียกว่าการซูมอิน หรือซูมให้เราได้ภาพมุมกว้าง เรียกว่าการซูมเอาท์โดยนิยมบอกค่าความสามารถในการซูมภาพเป็นอัตราคูณเท่า เช่น คูณ สิบ คูณ สิบสอง การซูมนั้นสามารถกระทำได้สองแบบด้วยกัน คือ การซูมภาพแบบออปติคอล เป็นการซูมภาพจากเลนส์ของกล้องจริงๆ โดยเกิดจากการเคลื่อนที่ของเลนส์เพื่อปรับระยะภาพให้ใกล้ ไกล ตามที่เราต้องการ การซูมแบบดิจิตอล เป็นการซูมที่เกิดจากการทำงานของซอฟต์แวร์ในกล้องดิจิตอล โดยสามารถซูมผ่านจอ แอล ซี ดี หลังจากที่ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว การถ่ายวิดีโอนะครับ เราสามารถเลือกดูภาพได้ สอง วิธีครับ วิธีแรกนะครับ เราสามารถดูภาพจากช่องมองภาพ ส่วนอีกหนึ่งวิธีนะครับ เราสามารถดูภาพจากจอ แอล ซี ดี เพื่อให้เราสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ แต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญนั้นคือความคมชัดของภาพ เพื่อให้เรามองรายละเอียดได้ชัดเจน ซึ่งรายละเอียดของช่องมองภาพและจอ แอล ซี ดี มีดังนี้ ช่องมองภาพ Viewfinder ถ้าเขียนว่า Color แสดงว่าช่องมองภาพสามารถมองภาพเป็นภาพสีได้ แต่ถ้าเป็น บี ดับเบิลยู นั่นแสดงว่าเป็นภาพขาวดำ จอภาพ แอล ซี ดี โดยเน้นที่ขนาดของเส้นทแยงมุมของจอ โดยจะบอกเป็นตัวเลขซึ่งมีหน่วยเป็นนิ้ว ปัจจุบันมีขนาดใหญ่ที่สุดที่ สองจุดเจ็ด นิ้วถึง สาม นิ้ว เพราะจะทำให้เรามองภาพได้สะดวก เห็นองค์ประกอบภาพได้ครอบคลุมมากกว่า และที่สำคัญต้องให้มีค่าความละเอียดที่สูง ซึ่งควรมีค่ามากกว่า หนึ่งแสน พิกเซล เพื่อจะได้เห็นภาพที่มีความคมชัด สีสันชัดเจน และจอ แอล ซี ดี ในปัจจุบันยังเพิ่มความสะดวกในการใช้การรับคำสั่งผ่านการสัมผัสหน้าจอ Touch Screen อีกด้วย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการบันทึกเสียงหรือ Audio Record ครับ เสียงเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับงานวิดีโอ ดังนั้นถ้าอุปกรณ์บันทึกเสียงมีคุณภาพดี ก็จะทำให้เสียงที่ได้มีคุณภาพดีไปด้วย กล้องส่วนใหญ่จะมีไมโครโฟนแบบ Built-in หรือแบบภายในติดมากับตัวกล้องอยู่แล้ว ระบบเสียงที่นิยมกันคือ พี ซี เอ็ม Stereo ที่ช่วยให้เสียงมีคุณภาพ ปัจจุบันมีระบบเสียงในระดับ Dolby ห้าจุดหนึ่ง เข้ามาเพิ่มคุณภาพของเสียงให้เป็นระบบ Surround การเชื่อมต่อ Connection สิ่งที่ควรดูควบคู่กันในการเลือกซื้อกล้องวิดีโอ คือ การเชื่อมต่อของกล้องดิจิตอลวิดีโอ ว่ามีช่องอะไรบ้าง ที่จะสามารถเชื่อมต่อไปยังอุปกรณ์อื่น และอะไรบ้างที่สามารถนำมาต่อเข้ากับกล้องได้ พอร์ต ยู เอส บี ช่องต่อสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลลงคอมพิวเตอร์แบบมาตรฐาน พอร์ต ไอ อี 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 หนึ่งสามเก้าสี่ มักนิยมเรียกว่า FireWire หรือ iLink ใช้เพื่อโอนถ่ายข้อมูลวิดีโอลงเครื่องคอมพิวเตอร์ ช่องต่อ S Video ช่องต่อนี้ใช้สำหรับเชื่อมต่อกล้องดิจิตอลวิดีโอกับอุปกรณ์อนาล็อก เช่น โทรทัศน์ หรือเครื่องเล่นวิดีโอ เราสามารถใช้ช่องต่อนี้กับโทรทัศน์โดยตรงเพื่อเล่นวิดีโอที่ถ่ายไปจากกล้องได้ ช่องต่อ Audio Video เป็นช่องที่ใช้ในการต่อกับโทรทัศน์เพื่อแสดงวิดีโอที่เราบันทึก ช่องต่อไมโครโฟน เป็นช่องต่อพิเศษสำหรับไมโครโฟนภายนอก ช่องต่ออุปกรณ์เสริม ฐานต่ออุปกรณ์เสริมสำหรับต่อเข้าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เข้ามาเสริมการทำงานของกล้อง เช่น ไฟแฟลช ไมโครโฟนแบบซูม หรือไฟวิดีโอ ช่อง ดี ซี in เป็นช่องสำหรับต่อสายไฟโดยตรงเพื่อทำงานชาร์จแบตเตอรี่ นอกจากกล้องวิดีโอที่เรากล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ ยังมีกล้องที่สามารถถ่ายวิดีโอได้ในระดับคุณภาพที่สูง หรือที่เรียกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือ Digital Single Lens Reflex ครับ ขั้นตอนและวิธีการใช้งาน หนึ่ง เปิดสวิตช์และฝาครอบเลนส์ สอง ปรับ auto หรือ manual เพื่อปรับลักษณะของการถ่ายภาพแบบอัตโนมัติหรือกำหนดเอง สาม ซูม ปรับขนาดของภาพให้ใกล้และไกล ดับเบิลยู คือ ขยายภาพกว้างออกไป ที คือ ดึงภาพเข้ามา สี่ Record บันทึกภาพ ห้า Play เล่นภาพที่บันทึก หก Rewind เล่นภาพย้อนกลับ เจ็ด Forward เล่นภาพไปข้างหน้า แปด Pause หยุดเล่นภาพชั่วขณะ เก้า Stop หยุดการทำงาน และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆในการใช้กล้องวิดีโอ เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับ
ช่วงรู้เพิ่มเสริมสาระ
นอกจากเราจะได้รู้เรื่องกล้องวิดีโอที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้เพิ่มเติมสาระกับคำถามที่ว่า อนาคตกล้องวิดีโอจะพัฒนาไปทางไหน ไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญครับ
เทรนด์ของอนาคตเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ อยู่ปัจจัยหลักจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ image sensor image sensor เนี่ยมันจะมีหลายระดับให้เราเลือกว่าหนึ่งส่วนสี่นิ้วหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสอง สองส่วนสามไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ว่าอนาคตของกล้องวิดีโอเนี่ย มันจะเกี่ยวกับตัว image sensor เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ในอนาคตจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีของการ ของการไปในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเทป มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เทปเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น file base ลักษณะของการ record หรือการบันทึก แล้วก็ record และบันทึกที่เป็นเป็นไฟล์ เพราะฉะนั้นในตัวของเทคโนโลยีของกล้องเองอะผมคิดว่าในอนาคต body กล้องเนี่ยมันอาจจะเล็กลงกว่านี้ก็ได้ เราก็เห็นอยู่แล้ว เพราะว่าบางอย่างนี่มันเล็กลงค่อนข้างมากนะครับแต่เลนส์เนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเล็กลงไปกว่านั้นได้ มันขึ้นอยู่ว่าขนาดเมาส์ของเลนส์เนี่ยใช้กับตัว image sensor ขนาดไหน ต่อไปในอนาคตเราก็เห็นว่าในตัวกล้องที่อยู่ในอุปกรณ์ตัวอื่น เครื่องมือตัวอื่นของของของทางด้านพวก ไอ ที เนี่ย เช่นตัวกล้อง ที่อยู่ในส่วนของตัวแท็บเล็ตเนี่ยง่ายๆ ตัวกล้องกับแท็บเล็ต แท็บเล็ตก็ใช้ตัวกล้องในการถ่ายทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว และก็บันทึกอยู่ในหน่วยหน่วยความจำที่อยู่ในแท็บเล็ตได้ เช่นกัน ในอนาคต ตัวกล้องที่อยู่ในตัวอุปกรณ์แท็บเล็ตเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ส่งผ่านทั้งสัญญาณภาพและเสียงเนี่ยไปสู่ปลายทาง ลักษณะที่เรียกว่าเป็น ยู จี ซี เป็น User Generate Content ที่ส่งแล้วผ่านเข้าไปได้ อนาคตมันก็โอเค มันก็คงไปในแนวนั้นส่วนหนึ่ง ส่วนอุปกรณ์ที่สำหรับการทำ production เนี่ยก็หนีไม่พ้นอ่ะ ถ้าในแง่ของของสถานีโทรทัศน์ก็ยังเป็นกล้องลักษณะเป็นเป็น portable เป็น shoulder camera หรือเป็นเป็นเป็น handheld camera ก็ยังหนีไม่พ้น รูปร่างหน้าตาที่เป็นแบบนี้ เพียงแต่ วิวัฒนาการกับตัวกล้องก็อาจจะมีการที่จะส่งสัญญาณภาพและเสียงเนี่ยไปสู่ผู้รับหรือโปรดิวเซอร์ได้มากกว่าที่เรา record ไว้ที่ตัวกล้อง แล้วก็นำไฟล์หรือเทปเนี่ยไปส่ง อนาคตน่าจะเห็นแบบนั้นนะครับ
การบันทึกเรื่องราวด้วยภาพเคลื่อนไหวนั้นนะครับ สามารถเก็บความทรงจำของเราได้สมจริงที่สุด อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นสื่อในการส่งต่อความรู้สึกรวมไปถึงภาพประทับใจดีๆ ไปยังผู้อื่นได้ดีอีกด้วยนะครับ โดยสุดท้ายนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวพวกเราทุกคนแล้วล่ะครับว่าจะเลือกบันทึกแต่สิ่งดีๆที่เกิดประโยชน์ อย่าให้คลิปวิดีโอนั้นหันกลับมาทำร้ายตัวเอง พบกับรายการที่มากด้วยความรู้จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ